What's that? Egg. What do you have in your let me see? Uh, <laughs> wait, wait. <laughs> you have eggs? Yeah. Yeah, that's nice eggs. It's <laughs> egg, hey. walking in the old town, San Diego, you know. โอทาวส์โอทาวส์นใ์ดเก้คนกิฟต์ถ้ากระโปรงเรางามเนี่ยวอกไปช้อปไปเป็นเมืองเม็กซิกันอยู่ในเซนดิเอโก้พี่น้อง เขา้าเขากินอาหารแม็กมาละออนออฟยอบหนึ่งถึงแม็กมอ,อือพานหมืน่นพันก็ <c oughs> เราสั่งเห็นได้ <c oughs> <c oughs> I <inaudible> No photo. Recording. Mm. <inaudible> you will know, make hotel Old town San Diego. Everybody. The house is really old town, see? I'll Only five dollars. San Diego. That's a ten, only this one, five. ้าดอนมาสั้นบันบดเบิงเข้าไปแล้วเป็น10ดอน99บ้านของหลับเป็นโอทาวแท้ๆทได้พี่น้องเมืองถึง ก็เมืองโอทาวไปทางเมืองเก่าของแซนดิโกคนมาเที่าายวไล่เนาะชูโรอ๋อชูโรแบบนี้ก็มีออรีโอชูโ hmm. รเป็นออรีโอเป็นรถออรีโอพี่น โรเป็นอาหารแม็กสแนกแม็กซิกันฟูดโรบางล้านอาหารนันนั่นตุแตงบนักิกันอิลเพรสโซเพรสโซอันนี้ อันนี้มันมาชินเนี่ยห้าสิบเอ็ดเซนโอ้เอาควอเตอร์เอาสอห้าเซนใส่ลนะมันจะเอามันเอาจางเป็นห้าสิบเอ็ดเซนคาเห็ดมักหูบตัวใดเขาเห็ดให้แบบนี้ออกมาจะเป็นแบบนั้นออกมา

รถก็บ่มีลายพี่นอ้องอากาศก็ดีดๆซีเมนต์67 68ดีคือร้านนี้บ่มีคนมากินคือ Living Room Cafe Mexican Grill ก็คืนมันจะมีคนมาเทีย่ยวหลาย มาเราตัวนี้ยังไะเจ๋อบอลนี่จะเป็นบอลขนท่องเที่ยวมามันก็เป็นแบบบอลทัวริสทวิสิตมันเสียงรถไฟออเหลุดไฟ

I'm a hard lot for someone, look. ขอนรถเพชรสมอนแล้วเอากระจกลงไว้โอ้อ so cute นี่น้อยใส่กระโปรง่ะ โอทาวนซานดิเอโกยินยอมที่เธอเป็นคนยุดคธรรมหัวใจเปิดฝันมือผู้ชายในสตรีมือสองรักจะเข้าแล้วนะไม่ยอดยาย ธอเป็นคนยุดคลอผู้ชายสตรีมือสองข้อเวลาได้พี่น้องเป็นสมอนก็เหตุดนหน่อยหนึ่งเพื่อสิได้เวลานาที3ามพันธ์นาทีคนนี้เนอกมันเป็นสี่พันบอกสามพันชพื่สิได้ฮอตนาทีคนเบิงพี่น้องปีหนึ่งคนไห้มีสี่สี่พันนาทีเป็นสมอนตรงบิด ารถจิบคันนี้งามบ่รถจิบคันนี้งามบ่พี่น้องฮะโอ้มาแล้วมาแล้วนะขอบใจไล์ได้พี่น้องเด้อสยลืมกดติดตามให้เน้ให้กำลังใจ Oh, you're dancing. You're dancing. Copter the line, Cup Tata.